จอด
สวัสดีครับ
อ้าวแกว่าผิด
แกไม่ผิดหรอกลูกบิดป่ะ
ขับเป็นมะเนี่ย ชื่ออะไรครับนี่
ชื่อจูน
ฮะ
ชื่อเบิ้ม
นี่หรือเปล่าที่ออกข่าวคนนี้หรือเปล่าเสียงคนนี้หรือเปล่า
หมานะ
ใช่ไหม
ด่าพี่มาดิ
อย่าเพิ่งพี่ หยิบกุญแจมา
ตอนแรกพูดว่ายังไงนะ ฮะพูดว่าป๋าว่ายังไงนะ
ได้รับ
ไอ้แกงต้มเนื้อ
แกงต้มเนื้อใช่ไหม
ต้ม
เรื่องของเรื่องมันมายังไง
น้องจู ดูพูดดิ
ฮะเรื่องของเรื่องมันมายังไงเอาวันนั้น มายังไงเรื่องของเรื่อง
เอาเลยนะ
เดี๋ยวดูเก้าอี้ก่อนวันนั้นเก้าอี้น่าจะตรงนี้นู่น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 มองเห็นเก้าอี้แล้วนะ
อยู่ข้างในบ้าน
เป็นยังไงวันนั้น
เข้ามาถึงพ่อบอกอ่ะหนูไปให้ข้าวหมา
อ๋อ
แล้วก็ต้มเนื้อในกระทะของหมานะ
ต้มเนื้อของในกระทะ
ว่าผิดก็เลยถามว่าอะไรนะหยิบกล้องมาอะไรนะ ของหมานะในกระทะ
โอ้โห
ออกข่าวทางไหนอ่ะ
ลูกรัก
ก็
ไทยรัฐพวกอะไรพวกนี้
พวกไทยรัฐมีไทยรัฐมีคมชัดลึก
เรื่องเราเช้านี้อะไรพวกนี้
ดูออกข่าวด้วย
แต่ น้องไม่ได้ออก
ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงออกนะเป็นพ่อ
ออกจากพ่อ
พ่อก็นั่งน่ะโต๊ะนั่นแหละ ที่นี่มีหกล้อกี่คัน
มีสองคัน
สองคัน
รถทุกอย่างครับครับเป็นทุกอย่างเลยใช่ไหม
อันนี้ M อะไรนะ M35
M35
135
M135
โอ้โห นี่108อันนี้ก็108
ดูท่อถ้าพ่อท่อกินโหดอะ
อู้ อันนี้มันเป็นเกียร์ยังไงเกียร์ออโต้หรือว่ายังไง เฮ้ย
พ่ออยู่ฝั่งนู้น พ่ออยู่ล่าง
ฮะ เอาแล้วท่อบนอ่ะ อู้
โคตรเดียวอ่ะ
โหดเกิน มีตั้งแต่รุ่นเล็กนะครับจนถึงรุ่นใหญ่ครับ โอ้โห
เปิดแอร์ข้างบนอ่ะ
อันนี้เกียร์มันเป็นยังไงรุ่นนี้
อันนี้มัน
ไฟฟ้า
ระบบไฟฟ้าหมดเลยค่ะ
ไฟฟ้า ไหนเกียร์เดินหน้ามันตัวไหน
นี่แหละ
เอาอันนั้นยกผานเหรอ
อันนี้ยกขา อันนี้ด้านหน้า
คูโบต้าครับ M135 ใหญ่จริง
โอ้โห โดนประตู
ยาก
เปิดค้างวางไป
ดูเหมือนอายอ่ะ เหมือนอายกล้องนิดหนึ่งเขินนิดหนึ่ง มันมีกี่เกียร์
เบรกมือ
เบรกมือลงแล้ว เฮ้ย เอาทำไมมันเป็นเกียร์
อะไรอะไร
ย่างเกียร์ค่ะ
มีกี่เกียร์
มี5 6นะคะ เสาจะโดนไอ้นี่ค่ะ
เอ๊ะลงก่อน
หนูลืมนี่
อะไรอ่ะ
ลืม
ปุ่มคลัตช์ที่เกียร์ฝั่งโน้นอ่ะไม่ได้ขับมานานหนูปลดเกียร์ว่างก่อนดึงเกียร์ว่างมา เออเนี่ยแล้วจะมีปุ่มคลัตช์อยู่หัวเกียร์ริมนู้นอ่ะ
หัวเกียร์ริมนู้น
เนี่ยนะสีเหลืองอะนะ
เดี๋ยวก่อนแล้วค่อยใส่เดินหน้า
ปุ่มคาร์ดตัวไหนอ่ะอู้มันเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยเหรอ
หนูลืมได้ยังไงเนี่ยเหยียบคลัตช์
อ๋อ
เนี่ย แล้วหนูจะเอา1 2 3 4อะไรก็ นั่นแหละเดินหน้าจะเข้าเดินหน้า เอาไปขับไปพี่ระวังประตูโดนเสา
โอ้โห มืดตึ๊บเลยครับ
ครับ
เนี่ยมาถือจะได้ไม่ถอดเลย โอ้
เฮ้ยเปิดประตู
โห โหดจริงอ่ะ ดันดินได้ไหมนี่
ปุ่มเดี๋ยวมันโดนปุ่มมันตอบ
ได้
ดันดินได้ด้วย
จับเรื่อยๆ
เดี๋ยวอยากดูระบบเกียร์มันผมไม่เคยเห็นอ่ะ ขอโทษนะครับ
ค่ะ
มันเป็นยังไงดีดยังไง
นี่เดินหน้า
อันนี้เกียร์อะไรอยู่ตอนนี้
เกียร์เดินหน้าค่ะเกียร์สอง
สองใช่ไหม
ใช่
ถ้าอ๋อออกตัวเกียร์สามได้เลย ไม่โดนไม่โดน กี่ปีแล้วเนี่ย ที่ขับ
ขับเหรอคะ ขับแต่อายุเท่าไหร่อ่ะ10 กว่าโอ้หัดอ่ะ
10เท่าไหร่นะ
10หน่อยๆอ่ะ10
ป๊อด อันนี้ที่ดินเจ้าของมาเนี่ย
อันนี้ของฝั่งนี้ของ ฝั่งนี้ของอันนี้ของเรา
โอ้
นี่ไงดาราคนนี้ก็เป็นดารา
เนี่ย โอ้โห ถ้าเราถอยมันก็มีกี่เกียร์ เรากดอยู่นู่นเลยใช่ไหม
ได้ เราวนมาดีกว่านะ พาพี่เที่ยวรอบก่อน
มันจะโดนล้อไหมอ่ะไม่โดนหรอก แต่ลองดีดเกียร์อีกดิ มันมีกี่เกียร์
น่าจะ6นะคะ
6 เกียร์ อันนี้อะไร M135
ใช่
โอ้โห6 เกียร์6 เกียร์เดินหน้า6 เกียร์ถอยหลัง
ถอยหลังน่าจะเกียร์เดียวนะคะถอยหลังเกียร์
ใช่เหรอ ไม่ใช่ไปใส่เกียร์ตัวนี้ได้ด้วยเหรอ
ถอยหลังแล้วก็
โอ้โหขับตั้งแต่เด็ก โอ้โห อ๋อมันกดอย่างนี้เลยใช่ไหม
อ๋อถอยหลังเราโยกนะ หนูขับหลายคันนะหนูงงเกียร์มากเลยอะ
มันก็ยังอยู่เกียร์3เหมือนเดิม ได้เหมือนกัน แสดงว่าอยู่กับรถไถนี่ตั้งแต่ อายุเท่าไหร่
พ่อหนูทำรถไถตอนหนูอายุม.ต้น 12 13เนี่ยแหละค่ะ
12 13
น่าจะขับตอน15 16นะ
อันนี้เท่าไหร่แล้ว
28แล้วค่ะ
28โอ้โหมีแฟนยังเนี่ย
ไม่มีแฟนโสดหาแฟนไม่ได้
โสด โสดอีก โอ้
น่าสงสาร
โสดจริงหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เอาเวลานี้มันกดไม่ลงเหรอ
กดไหม
ไม่ถ้าเราดับเครื่องอะ วางผ่านไม่ลงใช่ไหมถ้าเราไม่สตาร์ท
ใช่ค่ะมันเป็นระบบไฟฟ้าไงก็
อ๋อ เป็นระบบไฟฟ้า
โอเค น่า20 บาท
20 บาทด้วย ใครจะมีตังค์อ่ะ20 บาทยืมก่อน20 บาท
น่าจะให้จ่ายตังค์ก่อนทีหลังอ่ะ
โอ้เย่เลย
ให้ขับแล้วไม่เอาจ่ายตังค์
ไม่ยอมขับแบบแรงๆอ่ะขับนิ่มเกิน
กลัวพี่เขาตก
ขับแบบนิ่มเกิน
กลัวพี่ตกไง
นี่จะไปเอาหินใช่ไหม
ใช่
ขับหกล้อไปเอาหินไกลไหม
ไกลอยู่อ่ะ
โอ้โห
เออ เกิน
สุดยอดครับ หญิงแกร่งอีกแล้วคนหนึ่ง หญิงแกร่งอยู่เขาเรียกอะไรนะแถวนี้
พี่บอกแล้วไม่มีแฟน
ไม่มีใช่ไหม โสดใช่ไหม
โสดมาก
โสดด้วยโอ้โห โสดด้วย แมคโครก็ขับเป็นใช่ไหม
นี่ดารานี่
โอ้โหดารา แมคโครก็ขับเป็นใช่ไหม เป็นหมด โอ้โหแสดงว่าในบ้านนี้
พ่อหนูมีเครื่องบินหนูก็ขับเป็นอ่ะหนูคิดว่านะ
โอ้โห วันนี้เดี๋ยวโมเตให้น้องเขาก่อน เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปแล้วกัน
แต่ถ้าแต่หนูเป็นแบบรถพี่คือถ้าพ่อหนูเรียกคือหนูไม่ได้ยินแล้วนะหูดับ หูหนูดับเลยนะ
ใช่เหรอ นี่เดี๋ยวโมเตให้ก่อนโอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ